สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน EP ที่ 81 ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด 24 รายการนะคะ รายการละ 200 บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 099-056-7929 นะคะ ID Line MILKM2560 นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ พระขุนแผนนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระขุนแผนรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 พระสมเด็จนะคะ เลี่ยมกรอบสแตนเลสพร้อมกรอบใสเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 2 พระสมเด็จนะคะ รายการที่ 3 พระลีลานะคะ เนื้อค่อนข้างแบบสีเทาๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ พระลีลารายการที่ 3 นะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระลีลารายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ทรงห้าเหลี่ยมนะคะ ห้าเหลี่ยม ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 4 นะคะ พระหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 5 นะคะ พระสมเด็จนะคะ นี่แบบสีเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 5 นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่มีแบบนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่แน่ใจนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ รายการที่ 5 นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 5 นะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่ 6 นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 6 นะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่ 6 นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าแสงไม่ชัด พี่ๆขอภาพเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทักหนูได้ตลอดเลย รายการที่7นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ สีแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะคะ แบบดูเก่ามากเลยนะคะพี่ๆด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีแปลกนะคะ แบบไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะ ดูเก่ามากพี่ๆค่ะ รายการที่8นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆอันนี้รายการที่8นะคะ ด้านข้างนะคะ ตะไบแบบเรียบๆเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่8นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก 5 ธันวา 2542 โห ปีเกิดหนูเลย เก่ามาก นี่เท่าอายุหนูเลยนะคะนี่ นี่หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่8นะคะ สวยมากค่ะพี่ๆนี่ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่8หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่9นะคะ พระลีลานะคะ รายการที่9นะคะ พระลีลา สีแบบสวยมากเงาเงาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พระลีลานะคะ รายการที่9นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ สวยมากเลยนะคะ พระลีลานะคะ รายการที่9นะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ฐานแบบสูงมากเลยนะคะ แบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะคะ แบบดูเก่ามากเลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่10นะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ ตะไบแบบเรียบๆเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานแบบสวยมากเงามากเลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ พระลีลานะคะ นี่แบบเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระลีลารายการที่11นะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่11นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระลีลารายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการที่ 12 นะคะ สวยมากเลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีเสือด้วยนะคะ นี่ ส่งน้ำ51ลังกาสุกะนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ นี่ รอบๆด้านข้างๆนะคะ ด้านข้าง รายการที่ 12 นะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ โอ้อันนี้แบบเก่ามากเลยนะคะ พี่ๆ ตามอายุการใช้งานเลยนะคะ อันนี้แบบมีรอยแตกนิดนึงนะคะ พี่ๆ นี่ตรงนี้เก่ามากอันนี้ พระขุนแผนนะคะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ถ้าหนูพูดผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีหนูไม่ได้เล่นพระเลยค่ะ อันนี้เป็นพระบ้านๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่รายการที่ 13 นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ เก่ามากเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ รายการที่ 13 ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ หลวงพ่อชาญ วัดบางบ่อพุทธคุณ นี่เป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 14 นะคะ ด้านข้างนะคะ นี่รอบๆด้านเหรียญนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเสือคู่แบบนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2559 แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ นี่แบบถ้าสะท้อนแสงแบบสวยเงาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นหลวงพ่อชาญนะคะ วัดบางบ่อค่ะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 เป็นม้านะคะ ม้าแบบชูขาหน้าแบบนี้2ขานะคะ แบบสวยมากเลยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ รายการที่ 15 นะคะ อันนี้รายการที่ 15 นะคะ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้า รายการที่ 15 นะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ แบบองค์เล็กแบบจิ๋วมาก เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จหรือเปล่าคะ องค์เล็กมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่รายการที่ 16 นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นพระสมเด็จวัดสะพานสูง นนทบุรีรุ่นพิเศษ ออ่าง แล้วก็ขีด แล้วก็สอเสือ สมโพธิ200 ปี 2526 โห เก่ามากเลยนะคะ ปีพศค่อนข้างลึกเลยนะคะ รายการที่ 16 นะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะ รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ พระลีลานะคะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆนี่ พระลีลานะคะ รายการที่17นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระลีลานะคะ รายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ วัด ย่านยาว ตำบล โคกสลุด นี่ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเหรียญนะคะ รอบๆด้านนะคะ นี่ ด้านข้างเหรียญนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พ.ศ. 2518 ปีพ.ศ. ค่อนข้างลึกเลยนะคะ ปีพ.ศ. เก่ามาก แต่ว่าเนื้อเหรียญแบบยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ แบบสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ รายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ รายการที่19ไม่ทราบชื่อพระนะคะ แต่ว่าดูเก่ามากเลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ แบบเป็นรอยปั๊ม อันนี้เป็นรอยนิ้วหรือเปล่าคะ แบบชัดมากเลยนะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะพี่ๆรายการที่19นะคะ ไม่ทราบชื่อพระนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เหมือนเขาแปะแผ่นทองมานะคะ ตรงใต้ฐาน ดูเก่ามากเลยนะคะ แบบสีสวยเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่20นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ นี่เขาแปะแผ่นทองแบบถึงใต้ฐานตรงนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่20นะคะ ถ้าแสงไม่ชัดภาพเบลอพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้24ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจกันนะคะ รายการที่21นะคะ รายการที่21สมเด็จเจ้า พระโค หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเล เหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้รายการที่21นะคะ แล้วก็ตรงใต้ฐานจะเป็นงูนะคะ นี่แล้วก็หลวงปู่ทวดจะถือ เหมือนอะไรกลมๆตรงมือนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆอันนี้รายการที่21นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ เรียบๆเงาๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เขาต่อไปมาแบบเรียบๆเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่21นะคะ และต่อไปรายการที่ 22 นะคะ หลวงพ่อจี อยุธยา นี่ เลี่ยมกรอบพลาสติก แล้วก็กรอบด้านข้างแบบเป็นสีแบบนี้นะคะ แบบสวยมากเลยนะคะ มีห่วงมาด้วยนะคะ พร้อมห้อยพร้อมใช้งานเลย อันนี้รายการที่ 22 นะคะ นี่รายการที่ 22 ด้านหลังนะคะ รายการที่ 22 นะคะ หลวงพ่อจี อยุธยาค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ พระขุนแผนคู่นะคะ มาเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ แบบเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ 23 พระขุนแผนคู่นะคะ เก่ามากเลยนะคะ แบบสวยมาก ต่อไปรายการ 24 นะคะ หลวงปู่ผามหาชัยรุ่น 1 นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสีใสแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมห้อยเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังวัดป่าท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะคะ 1 กรกฎาคม 38 ปีพ.ศ. ค่อนข้างลึกเลยนะคะ เก่ามากเลยนะคะ เป็นที่ระลึกครบรอบ 10 ปีนะคะ นี่ฉลองพระพุทธรูป หลวงปู่ผามหาชัยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ จบไปแล้วนะคะใน EP ที่ 81 นะคะ EP ที่ 81 ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0990567929 นะคะ ID Line MILKM2560 นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ ถ้าพูดชื่อพระผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัด แสงไม่ชัดพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะ นี่ หรือว่าจะแคปที่หน้าจอแล้วก็สแกนที่ QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ